มาเปิดดูกันครับ ยังไงเอ่ย โอ้ย ร้อน
เชิญเจ้า ไอ้ ไอ้เจ้าไอ้มาแต่เด็กกันบ่
สวัสดีครับสล่าน้อย100เมนูวันนี้มาทำเมนูไข่ง่ายๆรีบๆเร่งๆในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับทำกับไมโครเวฟนะครับไข่ดาวทำกับไมโครเวฟพอดีว่ามีน้องเขาแนะนำมาน้องเกาะ เขาแนะนำมานะครับ เขาบอกว่าง่ายเร็วกว่าตอนที่เอาไข่ไปนึ่งอีก ผมก็ ลองทำไปบ้างแล้วไข่ดาวออกมาก็น่ากินนะครับ วันนี้ ก็จะมาทำให้ดูไม่มีน้ำมันนะครับทำกับไมโครเวฟนะครับเริ่มจากตอกไข่ใส่ถ้วยเลยนะฮะ ตอกไข่ใส่ถ้วย อันนี้ทำ2ใบนะฮะ ป๊าบ แล้วก็เอาไปอบไมโครเวฟนะครับที่ความร้อนผมใช้600นะครับ1นาทีนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป ความร้อน600ครับที่เวลา1นาทีครับ ใกล้เวลาแล้วครับ นี่ มาเปิดดูกันเลยครับ เป็นแบบนี้โอ้ยร้อนร้อน ร้อนว่ะ เป็นไงครับ สวยไหมครับ ใช้ได้1นาทีครับไฟ600นะครับ ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ จะนำไปทำก็ได้ครับใช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะครับไข่จริงๆใช้เวลานาทีเดียวเองนะครับพอดี ว่าน้องเขาแนะนำมาเลยมาลองทำดูครับก็ผล ออกมาเป็นที่น่าประทับใจนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับเหมาะสำหรับเป็นอาหารจานด่วนนะครับ ก็ชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมไปกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
เชิญเจ้า ไอ้ ไอ้เจ้าไอ้มาแต่เด็กกันบ่ ไอ้ หมดใจเนาะ